เร็จในด้านการงานของตนเองด้วยเทอญ
ตอนนี้เด็กนักเรียนก็เดินเข้ามาในห้องประชุมอ่ะอ่าจะจบวันนี้แล้วนะครับ โรงเรียนวัดแสนสุขนะฮะมีงานปัจฉิมวันนี้นะครับ น้องๆเดินมาแล้วนะวัน อันนี้รอบซุ้มนะฮะ นี่ก็ ปัจฉิม โรงเรียนวัดแสนสุขเขต มินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่จะจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศอำลาอาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันเด็กหญิงทวีพร ปฐาวานิช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสาม
กระผมเด็กชายอัศวิน ทองอินทร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง ผู้ดำเนินรายการครับ
นักเรียนทุกคนกราบนมัสการพระอาจารย์ อัญชลี วันทา อภิวาท
พุทโธเมนาโถ
อัญชลี วันทา อภิวาท
ธัมโมเมนาโถ
อัญชลี วันทา อภิวาท
สังโฆเมนาโถ
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์ เรืองฤทธิ์ฉายแสง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดแสนสุข จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ
ประธานที่เคารพ เนื่องจากโรงเรียนวัดแสนสุข ได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศอำลาอาลัยให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนที่จะจบการศึกษาทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน เป็นชาย ห้าสิบสอง คน หญิง สามสิบเก้า คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เกิดความรู้สึกรักและผูกพันระหว่างครูและนักเรียน สอง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียนที่เรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้สึกผูกพันที่ดีต่อโรงเรียน สี่ เพื่อให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอันดีงามของไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงานปัจฉิมนิเทศอำลาอาลัย และกล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการนะครับคณะคุณครูนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับรวมไปถึงนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีวันปัจฉิมนิเทศนะครับอำลาอาลัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนวัดแสนสุขนะครับในการ ที่จะจบการศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ นะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับและก็ นะครับนักเรียนทุกคนตระหนักถึงความสำเร็จและความสำคัญของตนเองว่าขณะนี้นะครับได้เรียนจบในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หกแล้วนะครับและจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับจึงจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งมีระเบียบวินัยในตนเองนะครับตั้งใจให้แน่วแน่ในการเรียนเพื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆนะครับที่จะทำให้เสียสมาธิในการเรียนก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งจิตตั้งใจของตนเองนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้แก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยขอให้พวกเรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับนึกถึงพี่น้องนึกถึงคุณครูนะครับที่จะคอยช่วยเหลือในเบื้องต้นกับพวกเรานะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเองนะครับต่อไปนี้นะครับในการเรียนระดับมัธยมศึกษาเนี่ยนะครับความใกล้ชิดกับคุณครูนะครับก็คงจะ แตกต่างจากในระดับประถมนะครับประถมศึกษาเนี่ยคุณครูอาจจะใกล้ชิดกับพวกเรามากกว่านะครับแต่พอไปสู่ระดับมัธยมแล้วเนี่ย เราจะต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งต่างๆที่อะไรที่ ผ่านมาเนี่ยเราตัดสินใจโดยตัวเองเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ถูกต้องนะสำหรับนะครับความเจ และขอให้ งานในวันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของความรักความผูกพัน นะครับยังคงยืนยาวระหว่าง โรงเรียนวัดแสนสุขกับนักเรียนนะครับผอ.เองคุณครูเองเนี่ยก็คาดหวังว่าเมื่อนักเรียนจบจากโรงเรียนวัดแสนสุขไปแล้วเนี่ยคงจะคงจะไม่ลืมโรงเรียนนะครับเมื่อจบไปแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับแวะเวียนมานะครับแวะเวียนมาหาคุณครูแวะเวียนมาให้ คำแนะนำกับน้องๆรุ่นรุ่นต่อๆไปนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับก็ฝากพวกเราไว้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมก็ขอเปิดนะครับงานกิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศนะครับอำลาอาลัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวัดแสนสุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
กับพระอาจารย์ วันนี้ก็มีโอกาสมาพูด นะให้กับนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโอกาสนะท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านพงษ์พันธ์เหลืองวิชัยแซม นะแล้วก็ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นะ ท่านเจษฎาพรสารสุนา นะ ก็เห็นกันมาเกือบปีแล้ว นะจะจำชื่อกันก็ แทบจะไม่ได้ <laughs> น่าจะเรียกว่าท่านรองกับท่านผอ.ตลอดนะครับ แล้วก็ขอโอกาสคณะคุณครูทุกท่าน นะ เห็นพระอาจารย์มายืนแบบนี้เนี่ย นะ พระอาจารย์ก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมพระอาจารย์ต้องมายืนอย่างนี้ นะ คุยกับพระอาจารย์ที่วัดบอกว่าเดี๋ยวจะมา ถ่ายรูปให้กับนักเรียน นะ เพื่อให้ นักเรียนมีความทรงจำที่ดี แต่เนื่องด้วยว่าท่านพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งไม่สบาย นะ ก็เลยต้องให้พระอาจารย์เนี่ยมาเป็น ประธานแทนนะ ก็พวกเราก็ตามที่พวกเราเห็นนะนะ ประธานอาจจะยุ่งบ้างอะไรบ้าง นะ เดินเข้าเดินออกเหงื่อโซกไป นะ ตาม ที่ต้องการนะ จะให้มากล่าวโอวาทมาอวยพรให้กับนักเรียนทุกคน นะครับ ก็ในระดับชั้นป หก เนี่ยถือว่า เราเป็นพี่ใหญ่ ของโรงเรียน นะ เป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียน ดังนั้นแล้วการจะทำอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยความ คิด นะเยอะพอสมควร แต่หลังจากนี้ไปในอีกไม่กี่เดือน
ความหลังครั้งศึกษา สองมือครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ศิษย์วันทาน้อมนบเคารพคุณ โจทย์เดือนห้าพฤษภาพาใจหม่น คิดถึงคนเคยร่วมเรียน เคยเกื้อหนุน เคยร่วมคิด ร่วมสร้าง เคยเจือจุน เติมแรงใจในวันวุ่นวันอำลา ต่อแต่นี้วัดแสนสุขคงจะเหงา ต้องไร้เงาพวกเราเศร้าจริงหนา ขอขอบคุณเพื่อนที่ช่วยกรุณา ได้สำเร็จการศึกษาสมดั่งใจ ขอบพระคุณคุณครูจากใจนี้ ท่านได้ชี้หนทางสว่างไสว ศิษย์ขอทำความดีตลอดไป เมื่อเติบใหญ่หวังกลับมาทดแทนคุณ ขอบคุณค่ะ
ชีวาสุขสบาย วันเปิดเทอมไม่พบพี่อีกแล้ว เคยเข้าแถวข้างเคียงใจแทบหาย เราน้องพี่ต้องมีวันข้างกาย แม้เสียดายจำใจเอ่ยคำลา ขอให้พี่พบพานแต่ความสุข ปลดเปลื้องปลดเปลื้องทุกข์ยากลำบากแสนหนักหนา อนาคตก้าวไกลได้พัฒนา หวังพี่มาพบหน้าน้องน้องเอ๋ย ขอบคุณครับ
ในวันข้างหน้า โอเค บิ้วใหม่ดิบิ้วใหม่คือเล่นกันที่เล่นด้วยกันในครั้งสุดท้ายคือปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลย
ในวันข้างหน้าจากวันนี้ เธอยังต้องมีเรื่องราวมากมาย อยากให้รู้ว่าครู จะยังห่วงเธอเรื่อยไปอยู่ที่ไหน ยังคอยเธอเติบโต วันที่เธอยังเป็นเด็กน้อย ครูนั้นคอยดูแลดังเป็นลูกตน ไม่มีหนังสือ ไม่มีดินสอปากกาครูก็บ่นสุดท้ายไม่พ้น ครูต้องคอยหาให้ ในวันข้างหน้านับจากวันนี้ เธอยังต้องมีเรื่องราวมากมาย อยากให้รู้ว่าครู จะยังห่วงเธอเรื่อยไปอยู่ที่ไหน ยังคอยดูพวกเธอเติบโต
อ๋อมีสายสะพายแล้ว น้ำหนุน
นะครับที่อบรม นะครับนักเรียนจนมาถึง ช่วงเวลาท้ายๆแล้วนะครับก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของหลายๆคนที่ จะเป็นศิษย์ปัจจุบันของ โรงเรียนวัดแสนสุขนะครับหลังจากวันนี้แล้วนะครับเขาก็คงได้ไปเป็น เรียกว่าศิษย์เก่าเนาะศิษย์เก่าของโรงเรียนวัดแสนสุขแล้วล่ะนะครับแล้วก็ ในส่วนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ฝากบุตรหลานไว้กับพวกเราคุณครูนะครับตอนนี้พวกเราได้ทำหน้าที่ของเรา นะครับเต็มที่แล้วนะครับหลังจากนี้นะก็ฝากฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับช่วยส่งต่อนะครับนักเรียนของเราลูกของเราเนี่ยไปไปเรียนระดับมัธยมศึกษานะครับแล้วก็ฝากว่าถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่า ถ้าสามารถส่งเสียให้เขาเรียนในระดับที่สูงๆก็อยากจะอยากจะเห็นลูกศิษย์ของพวกเรานะครับประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับก็ ฝากนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะฝากลูกศิษย์ของพวกเราทุกคนนะครับไว้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งต่อไปให้กับคุณครูในระดับมัธยมศึกษาด้วยนะครับก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ดูแลลูกๆของท่านนะครับขอบคุณมากครับ
โนโน นี่ครับ ครับผมขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับผอครับเอออ่ะลูกอ่ะ เออ เร็วเร็วมีอีกมีอีกลูกมีอีกเร็วคนเก่ง อ่ามีอีกมีอีกแล้ว ใส่ใส่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด เออ เออ อันนี้ลูกสาวนะครับนี่ ไหนนั่งกับแม่กัน นั่งกับแม่ ไหนหนู กอดแม่กอดแม่เลย กอดแม่หอมแม่ก่อน เออ เอาแล้วหอมพ่อเลยเอาแม่ถ่ายให้หน่อย ถือกล้องให้หน่อย เอาไม่ไม่เป็นไรเอาได้ได้ ครับครับ เอาเอา โอเค ขอบคุณครับ เอาเร็วเร็ว คืนแล้วคืนแล้ว คืนมาแล้ว
ป้าวานป้าวานป้าวานขออนุญาตนะคะคุณ
ครับครับ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญครับคุณครูครับ
เอาคืนไปเลยเอาคืนไปเลย
เด็กๆก็คืนสู่อ้อมอก คุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครอง สวัสดีลูกสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวยนะบ๊ายบาย
ไม่เห็นหน้าเลย เอาแมสลงให้ลูก เอาเหรอ
อ่าเด็กๆคะ
ก็เด็กๆคืนสู่อ้อมอก
เด็กๆคะ
บิดามารดาหรือผู้ปกครองแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เขมชาติ ชาแนลก็ ก็ให้
เดี๋ยวผู้ปกครองสามารถไปถ่ายภาพกับนักเรียนได้นะคะ จากนี้